สวัสดีค่ะ น้องๆ หนูๆ ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ วันนี้แม่ใหญ่กับพี่
ปริม
นะคะ มาชวนกันอ่านหนังสืออีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องสระอินะคะ
อี
พี่ปิมสระอิเนี่ยมีน้องๆหลายคนยังไม่รู้จักสระอินี้หน้าตามันเหมือนอะไรคะ
หน้าตาเหมือนคิ้วพี่
อ่าเห็นไหมคะ คิ้วอยู่ด้านบน ฉะนั้นสระอิก็จะอยู่ด้านบนของพยัญชนะหรือตัวอักษรนั่นเอง เดี๋ยวเราลองเอาสระอิมาผสมกับตัวอักษรนะคะ ว่าจะอ่านอย่างไรค่ะพี่ปิม
แล้วเราลองมาพูดพร้อมกันนะ
อ่าตัวแรกออ่างบวกสระอิ
ออีอี
จอจานบวกสระอิ
จออีจิ
ปอปลาบวกสระอิ
ปออีปี
เก่งมากกันทุกคนเลยนะคะเดียว
ตอนนี้เรามาฝึกอ่านกันนะคะ และถ้าน้องคนไหนทำไม่ได้ก็กลับไปจุดเริ่มต้นได้นะคะ ไม่เป็นไร เรามาลองทำอีกครั้งกันเล
พร้อมกันหรือยัง
ย และพูดพร้อมกันนะ
อ้าวหนึ่งสองสาม
อ
ออี
อีอี
อี
จอ
จออี
อี
จิ
ปอ
ปออี
อี
ปิ
ปี
อ่าเรารู้เรื่องสระอิแล้วนะคะ
อีกแล้ว
แล้วก็อย่าลืม
อย่าลืมกลับไปฝึกฝนกับพยัญชนะตัวอื่นๆนะคะ
กลับไปฝึกฝนนะคะกับพยัญชนะตัวอื่นๆที่บ้าน
ถ้าทำไม่ได้ลองกลับไปฝึกใหม่นะสู้ๆคลิปหน้าค่ะ
แล้วก็ เจอกันใหม่ใน ใช่ค่ะ นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมกลับไปฝึกฝน
บ๊ายบาย